เขากำลังรอจังหวะเวลาที่จะทักมาหาคุณนะ เหมือนว่าเขาจะคิดได้แล้วกับการที่เขาทิ้งคุณไป เราลองมาเช็คพลังงานของใครคนนี้ไปพร้อมๆกันนะคะ นี่เป็นการทำนายโดยรวมอาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้นะคะ อะไรดีเราก็รับไปอะไรไม่ดีก็อย่าไปอินอย่าไปซีเรียสดูดวงกันเพื่อเป็นแนวทางและเป็นกำลังใจค่ะ ไพ่ใบแรกค่ะ 6 ถ้วย คนเก่าคนนี้คิดถึง คนที่คุณกับคุณรอคอย คนที่คุณคิดถึงเขา เขาก็คิดถึงคุณเช่นเดียวกันนะ ความทรงจำระหว่างคุณกับเขามีมากมายนะคะ เขาไม่สามารถที่จะลืมได้ และไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่ ชัดเจนเจาะจงไปเลยว่าคนเก่าคิดถึงและคนเก่ากำลังจะกลับมานะคะ เป็นพลังงานของชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนนะคะ ช่วงเวลาที่เขาได้ห่างคุณไปนะคะ เขาได้ไปใช้ชีวิตแบบอิสระ เขาได้ปลดปล่อยอารมณ์ของเขาเต็มที่ แต่ด้วยนิสัยของคนคนนี้เขาเป็นคนขี้เบื่อ รักง่ายหน่ายเร็ว ในช่วงที่มีคุณเขาอาจจะรู้สึกถึงจุดอิ่มตัวและเบื่อหน่าย แล้วเขาก็เลยต้องการความอิสระ แต่พอเขากลับไปสู่อิสระ มันก็จะถึงจุดจุดหนึ่งที่เขารู้สึกว่าเขาก็อิ่มตัวเช่นเดียวกันนะคะ เขาได้ไปเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆหลายอย่างนะคะ พลังงานของชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ คนคนนี้เขาเป็นคนที่แอคทีฟกระตือรือร้น ชอบการเรียนรู้ชอบการผจญภัย และช่วงเวลาที่ได้รับอิสระดูเหมือนว่าเขาก็ไปใช้ชีวิตตรงนั้นค่อนข้างที่จะเต็มที่แล้วก็โลดโผนเลยทีเดียวนะ ความอิสระมันคือการเสพติดของเขาเลยนะคะ ไพ่เก้าถ้วยยังคงเป็นชาวธาตุน้ำอยู่นะคะ คนคนนี้เขาเสพติดความอิสระจนเป็นนิสัยนะ เป็นคนที่ชอบการที่ไปผจญภัยไปเรียนรู้ไปท้าทายกับสิ่งใหม่ๆนะคะ แล้วเขาเป็นคนที่มีเสน่ห์ด้วย เวลาใครอยู่ใกล้ก็มักที่จะเอ็นดูเขา แต่ไม่ว่าจะยังไงก็แล้วแต่นะคะ ถ้าเราจะสังเกตตรงนี้ ไม่ว่าเขาจะไปไหน ไม่ว่าเขาจะไปที่ใด แต่คนที่มักจะอยู่ในใจเขา หรือคนที่เขารู้สึกว่าเป็นคนที่ทำให้เขารู้สึกอบอุ่นปลอดภัย และเข้าอกเข้าใจเขาได้ดีที่สุดก็คือคนเก่า ไพ่10เหรียญอะ energy ของไพ่จะเป็นครอบครัวนะคะ จะเป็นแบบบรรยากาศแบบพ่อแม่ลูกก็จริงนะ แต่คุณสังเกตว่าเหรียญที่10จะเป็นเหรียญที่ใหญ่มาก มันคล้ายๆกับ Wheel of Fortune กงล้อแห่งโชคชะตา ซึ่งไม่ว่าเขาจะไปไหนเขาก็ต้องวนเวียนกลับมา เป็นวงกลมมาหาคุณ คุณอาจจะเป็นเหมือนครอบครัว เป็นเหมือนที่พักใจ เป็นเหมือนบ้าน เป็นเหมือนที่ที่เขาจะสามารถทิ้งตัวได้ แล้วเขาก็รู้สึกว่าคุณเป็นคนที่ทำให้เขารู้สึกว่า เข้าอกเข้าใจเขาที่สุด และเขาอยู่ใกล้แล้วเขาสบายใจมากที่สุดนั่นเอง ช่วงนี้เขารอจังหวะอยู่นะคะ เห็นไหมคะ ถึงแม้ว่าเขา จะไม่ได้ติดต่อพูดคุยกับคุณ มีการนิ่ง มีการเงียบ แต่คุณเห็นหรือไม่ว่าสภาวะการนิ่งเงียบของเขามันคือการนอนหลับพักผ่อน ไพ่ที่บ่งบอกว่าการนอนหลับมันหมายถึงว่าความสัมพันธ์นี้ไม่ได้ตัดขาดไม่ได้จบ แต่เป็นการที่ในสภาวะที่มีปัญหาก็วิ่งหนีปัญหาไปซะเลย รอให้สถานการณ์มันดีขึ้น แต่หัวใจยังอยู่ตรงนี้ ผูกไว้กับด้ายแดง นั่นหมายถึงว่าคุณกับเขายังมีด้ายแดงโยงกันอยู่ ใจของเขาก็ยังอยู่ตรงนี้ ถึงแม้ว่าเขาจะเป็นคนที่มีเสน่ห์ และมีคนเข้าหา แต่มันกลายเป็นว่าเขารู้สึกผูกพันกับคุณนะ ไพ่โชคชะตา เหมือนกับว่าโชคชะตาของคุณกับเขา มันมีอะไรบางอย่าง ที่ทำให้เขารู้สึกว่าเขาผูกพันกับคุณจนไม่รู้จะบอกยังไง ซึ่งโยงไปที่ไพ่โชคชะตากับไพ่อดีต นะคะ ไพ่ความทรงจำในอดีต คุณกับเขาเกี่ยวพันกันมาจากอดีต อาจจะเคยเป็นคู่กันมา บางกรณีก็คือเป็นคู่แฟน บางกรณีก็คือเป็นครอบครัว เป็นเพื่อนพี่น้องนะคะ เป็นพ่อแม่ลูกแล้วแต่ คือมันมีความเกี่ยวพันกันมา มีความผูกพันโยงใยกันมา มันก็เลยทำให้รู้สึกว่ามันตัดกันไม่ขาด นะคะ เขากำลังพิจารณาอยู่ กำลังส่องคุณ มีการส่อง ส่องแบบใจเย็นค่ะ ส่องแบบเรื่อยๆ ไม่รีบร้อน อย่างที่บอกแหละว่าเขากำลังหาจังหวะและโอกาสที่จะเข้าหาคุณ รอบนี้เขาจะพยายามทำให้มันดีขึ้น ค่อยๆคิด ค่อยๆพิจารณา คือบางคนนะคะ ก่อนหน้านั้นเขาอาจจะรู้สึกว่าเขายังไม่ได้พร้อมสักเท่าไหร่ กับการที่จะมีแฟน ไพ่ The Fool ไพ่เด็กถือไม้นะคะ แล้วก็ไพ่9ถ้วยเนี่ย 3ใบเนี้ย ก่อนหน้านั้นเขารู้สึกว่าเขาไม่พร้อมจริงๆ เขาไม่พร้อมที่จะรับผิดชอบใคร ไพ่ใบนี้คือรับผิดชอบใครไม่ได้หรอก แค่รับผิดชอบตัวเองให้มันได้ก่อนเถอะ นะคะ แล้วไพ่ใบนี้ก็ยังรู้สึกสนุกอะ ตื่นเต้นเรื่อยเปื่อย ส่วนไพ่ใบนี้ก็คือยังอยากที่จะคุยคนนั้นคนนี้ อยากมีอิสระ คุยกับใครก็ได้ ทำอะไรก็ได้ ความเจ้าเสน่ห์ ความฮอต มันก็เลยไม่พร้อมที่จะจริงจังกับใคร แต่ ในเป้าหมายของเขาอะ เขาก็รู้ตัวเขานะว่า ถ้าวันหนึ่งอะ เขาอยากที่จะมีครอบครัว อยากที่จะจริงจัง ก็เป็นคุณเนี่ยแหละ คนเก่าก็คือคุณเนี่ยแหละ ที่เขาอะรู้สึกผูกพัน รู้สึกว่ามันตัดไม่ขาด อยากจะกลับมา คุณยังเป็นคนที่มีค่า คุณยังเป็นคนที่เขารู้สึกเสียดาย แล้วก็ไม่ได้อยากที่จะปล่อยไป เนี่ยมีการมาสอดส่องพิจารณาเพื่อรอเวลาที่จะวนเวียนกลับมา คนคนนี้เวลาเขาคิดจะทำอะไรอ่ะ เขาค่อนข้างที่จะใจเย็นนะคะไพ่ราชาเหรียญมาเจอกับไพ่สองไม้นะชามองว่าเขาเป็นคนไม่รีบด่วนตัดสินใจอ่ะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะใช้เหตุผลวิเคราะห์แล้วก็มีการมองการไกลนะคะเขาต้องมั่นใจก่อนที่เขาจะก้าวไปข้างหน้าหรือก่อนที่เขาจะ take action ใดๆ ค่อนข้างมีความระมัดระวังตัวสูง ใจเย็นไม่รีบร้อนค่อยเป็นค่อยไป แต่ energy ของไพ่ใบนี้ที่ Natcha มองเห็นนะคุณจะสังเกตได้ว่าถ้ามีการถือไม้อะแล้วมองออกไปข้างนอกอะเหมือนเป็นการเตรียมตัวที่จะออกเดินทางแล้วก็ลูกโลกอินเทอร์เน็ตเห็นไหมคะการสื่อสารทางอินเทอร์เน็ตแล้วก็มีรูปภาพของรถตู้รถแวนมันคือการเดินทางเขากำลังคิดในเรื่องที่จะติดต่อค่ะ แต่ในขณะเดียวกันสิ่งที่ Natcha มองเห็นตรงนี้สองไม้กับ9ถ้วย ดูเหมือนว่า ถึงแม้ว่าเขากำลังคิดจะติดต่อกลับมาหาคุณแต่ดูเหมือนว่าเขาก็ยังมีตัวเลือกอื่นนะ มีคนคุยอื่นมีตัวเลือกอื่น หรือบางคนช่วงที่ห่างกับคุณไปก็อาจจะมีแฟนอยู่แล้ว ก็ได้เหมือนเขามีตัวเลือกอยู่นะตอนนี้แต่มันเหมือนกับว่าเขาเริ่มเสียดายคุณเขารู้สึกว่า มันผูกพันอย่างบอกไม่ถูกไม่สามารถที่จะตัดคุณได้อะนะคะ เขาจะติดต่อกลับมาจริงๆใช่หรือไม่3ใบนะ Chariot ชาวกรกฎนะคะพลังงานของคนที่อยู่ห่างไกลพลังงานของคนที่มีความแตกต่าง ไม่ว่าจะเป็นชาวต่างชาติต่างภาษา อายุต่างนะคะหรือเป็นคนที่ทำงานเกี่ยวกับการเดินทางข้าราชการทหารตำรวจหรือคนในเครื่องแบบขนส่งเป็นเซลล์ก็ได้เขากำลังคิดค่ะไม่ใช่แค่คิดที่จะติดต่อนะแต่มันเป็นในลักษณะที่ว่าอยากเดินทางมาเจอคุณด้วย แต่ต้องให้เวลาเขาหน่อยเพราะตอนนี้รู้สึกว่าอุปสรรคมันค่อนข้างที่จะเยอะ นะ แล้วมีโอกาสได้กลับมาคบกันเป็นแฟนไหม ไพ่ The World นะ สี่ไม้เท้าอัศวินไม้ค่ะ เป็นการติดต่อกลับมาพูดคุยกัน นะคะแต่ยังไม่ได้ถึงขั้นว่าจะกลับมาสานสัมพันธ์เป็นแฟน เพราะว่าเขาก็ยังติดนิสัยอิสระสันโดษโลกส่วนตัวสูง นะคะคนคนนี้ค่อนข้างที่จะห่วงพื้นที่ส่วนตัวมาก เขามีความสุขในโลกของเขานะคะ และ เขามีเป้าหมายในชีวิตที่อยากจะเป็นคู่กับเราไหมมีเป้าหมายไหม3ไม้นะคะ7ไม้นะคะแล้วก็ไพ่เด็กถือถ้วย เขาก็มีเป้าหมายมีเป้าไม่ใช่ไม่มีแต่ว่าเป้าของเขายังไม่ชัดเจนเห็นไหมคะมีสัญลักษณ์ทำมือรูปหัวใจ ด้วยความที่เป็นไพ่เด็กอะ ความอาจจะเป็นที่ว่าเขาอายุน้อย หรือเขาอาจจะอายุมากแต่คิดว่าตัวเองยังวัยรุ่น คือเขายังไม่พร้อมจริงๆ ไพ่ใบนี้หวงพื้นที่ส่วนตัว มีคนเข้าหานะ แต่ก็ไม่เปิด เพราะว่าเป็นคนรักอิสระสันโดษมาจากไพ่ The Hermit ด้วยเนี่ยมีความอิสระสันโดษ แล้วก็เขารู้สึกว่าเขายังชอบการเดินทางการผจญภัย เขายังไม่พร้อมที่จะมีคู่ แต่ถ้าถามว่าถ้าจะมีเขาก็อยากจะคิดถึงเราเป็นคนแรกนะคะ เพราะจริงๆแล้วเราก็อาจจะมีความพิเศษมากกว่าคนอื่น เห็นไหม เราเป็นคนที่เขารู้สึกว่ามีความพิเศษมากกว่าคนอื่น ซึ่งไพ่ใบนี้ก็ยังคงมีด้ายแดงโยงกันไว้อยู่ และไพ่ใบนี้เกี่ยวกับการวางแผน การวางอนาคตการแต่งงาน คือถ้าเขาคิดจะมีครอบครัวหรือมีคู่ เราเนี่ยก็คือเป็นคนที่เขามองไว้เป็นอันดับแรกเลย ที่เขารู้สึกผูกพันมากที่สุด แต่ตอนนี้เขาติดในเรื่องรักอิสระสันโดษนะคะ ใครที่ชอบคำทำนายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ